พ่อผมไปพรหมแกงซื้อในแจวมั่วแต่อันนึงไปซื้อแจวมา <laughs> <từ> <laughs> <laughs> <f lyrics fucking> เด้อให้กำลังใจกันนะลีนบอกเมียนะขอบใจเมียได้ไหมวันเทิดบัเทิดแซ่บบ้อขอบใจเมียไนกว่าเราเอามาแสบยู่ังไะเมียมีกำลังใจได้่วนใหญ่เลยพอแผ่ชื่อมีแต่ชื่อันี่บ่อยกว่าเนาะมันย่านระเบิดได้ยานถือระเบิดบ้อเอาเขตนี่ว่าความชื่อได้ระเบิดมีเนาะเห็นบ้อนะทางัน โอเคพี่น,อน้องเนาะทักทายสบายดีมาหาสบายสบายสบายดีนูมือนูมือนูมือกันไหมหนูเป็นมือเบา่างมือเบา่าง,อ,อ,งอ้าวเอาอเป็นงยังเช้าพี่นอ้องเบา่าเราด้วยพี่น,อน้องเี้มือ <laughs> เราเบา่างใบไม้ยังหนมือนะ <c oughs> ่ะแจ่วบ่กินกับงวงบ่แจ่วแจ่วแง่แจ่ว เจีวเจีวเจีวปลาบอกยัไม่ยากคือว่าตะกินนั้นนั้นลุงจอยบอกให้ไปซื้อไปซื้อไปซื้ออันยังไรไปซื้อไปซื้อเจีวบะเจีวทุทาผมให้ผมแขงซื้อได้เจีวมัวแต่เราไปซื้อเจียวบอกรึสบายเอาไปโจคือคนด้วย c h a n อเนอะจะไหนก

เป็นไดคือบุก,ก่อยใส่เอ็นใส่ถาดใส่อย่างมาสซูบ่เทดิดกินใส่ถ้วยฮะบ่้าทิดเราก็อยากกินชมคือกันได้หมากะทานหมากันนั่นฮะที่ว่าสาวแดดเพิน่นโอ้ยทำลายแตกน้ำฮึ่ที่ว่าสาวแดดเพิ่นซื้อมาผักนั่นเมียเมียเก่าเราเลยนะไปชีวาไปตัวที่หล้ำหั่นโม้ว่าตัวเพิ่น เพิ่นวางดีกับเฮาเพิ่นมาซอยเด้สบายเอ้ยเพิ่นมาเยี่ยมมายามใครที่บอกให้เพิ่นเมียเก่าไอ้เติร์่เบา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 ปัิทุบันได้แปวน้ำให้ไอเติดเด้อน้ำเย็นเด้อน้ำเย็นนึ่งเด้อนี่พี่น้องเราแปะน้ำเย็นเน้องน้ำเย็นน้ำเย็นเด้อ Mày ai, <cười> <cười> ai đi lắm đó, Có tóc, có tôm, có ai Ngói ăn đi lắm đi nó đi lắm đi lắm đi lắm đi nó có ai thớt này, ô, nó có nó, nó ตัเมื it, so it uh, it, ่อไงก็เปลี่ยนกันไม่เถอะเลยตปปะคอยเปลี่ยนมะตมือกี่น้ำก่อนกะบบ่าเทิดคอยช่วยเปลี่ยนน้ี่นี่นี่นี่คนเมื่อหอน้ามาให้บ่าเทิดกินดพี่น้องเลยบอแม ขูดครับเอาน้ำให้พ um> ัวกินเบ่เนายกเอื้องเหวเหนเียดไปสุวกายเถิน่ะนี่ละพี่น้องเลยให้กำลังใจกันลินบอกเมียเนะขอบใจเมียด้หมวันเถิดอันเถิดเช่ยบอขอบใจเมียในกัวเราเอาประแสยังไงเมียมีกำลังใจได้ขูดเปมือกับบุมเอื้องเหลวแบบนี้เอาน้ำแบบเมียเอาน้ำเย็นแม่เมียเอาน้ำเย็นมาให้

บ่บ่บ่บ like ่บ <cond> well ่ต้องช้ำชัญญากันยังดีเทชบเตียมบ่บ่ลบเจ็บร้อยขวดนึงเ้อเาีลบให้ม่พอ้องเพนาะมันชง่แบบว่ามีการตั้งของตังค่าแล้วมันชุ่ะมาอันนี้เขาอันเราพทมค้นนั่นะแล้วมันห้องน้ำแบบน้องจะโถกันเด้อใช้เงนเบาุดคุ้มไว้โลด่า่ว่าเราเนี่ยัน นะขุดขีดดินแล้แข่งจุ่มๆเจอในเวลาขุดโ่วนใหญ่เื่อะพอแผลชื่อมีแต่ชื่อแค่เนี้ยมือกว่าเนาะมันย่านระเบิดได้ยานถือระเบิดบอกระเขตนี่เบาความชื่อได้ระเบิดมีเนาะเห็นบ่อน่ะทางอันบ้านไอ้สิงนะเขับมาเก็บปูขุมมื้อระเบิดเจอล่างระเบิดบ่นระเบิดจะถึงพูดนะระเบิดจะฆ่ากับฆ่าลูกของบอกระเบิดคอยนี่แหละ ทางไวยตะกี<อ>่นะมีเรื่องเป่าเอาไปจูดซองมกอยู่ในน้องเอาไปจูดเ่าออกไปหมดเแตกดังขนาดนั้นเอาอาละเบิ้มาละเบิิดอยู่ในบ้านดได้ซองอันนะซบกกตเอาไปล <c ười> ิน้บแล้ว่อ <c ười> น, <c ười> นบก้าคุดซอยมาเท่าแบบนี้ลูกก่อนนี้มครับ nó vào mà nó bơi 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 chắc nó khỏi. coi, cháu đứng thay chỗ này cháu đi lót nè. cái này cái này cái này. coi, đừng khút hết con lót đâu, mày cay. mang con xạ, thêm chốt này. mang của mày. mày, coi dắt cháu. để cái xuôi nó quặt. coi mâm đấy, nó nhẹ luôn mua đấy. mua đấy, tao ngồi thêm chốt cuối chân điệu. để cho xuôi nó. xuôi thêm ra nồi. mày, xuôi thêm ra nồi. em muốn tô mua này thêm cô mới hiu khép mọi người nhé. một tô

มาได้มะม่วงตะุอเนาะแต่จากแท้แง้ยมอวอเยไงน้ำลายเตะโดเมีนไลย่หมปอนนเทินเนยอาอนาวอนนี่เินเอนีเินเยลเนาะไรยกหเนี่อ้าวเดน้่เียัวมีกันมีมุมหวานและมุมบ่ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเจ้าเชื่อว่าวายเทิดเล่าข่อยในไหนเช้านี้นะเล่าในใดมีอเล่านะยกสบาย้ละไวเล่าสบายว่าดูว่าเทิดเทิดมาจากใดระหว่างอะไรก็เมียข่อยบ่ได้นอนกอดข่อยในเอ้าบ่ได้รับเลยเล่าเราเมียนวายเทิดเมียนสบายบอกข่อยบ่ได้นอนกอดเลยอันเด้บมกล้าเล่าเมียแต่บ่าพ่อจะกอดพอเพจจะกอดเราจะไม่กอดกอดเทิดข่อยกอดบ่เทิดเด้อสบายจีกอดเทิดตามสบาย แต่ไม่หญิงก่อนแล้วก็ให้อ๋อลายหูจักว่าแต่พอแผ่นกอดว่าเธอจะเป็นยังถ้าผู้หญิงกอดน่ะบขาให้โอ้พอแผ่นถึงกระเทยได้เดี๋ยวนี่งสองบาทเดียวน่ะมีเงินออกลูกไอ้จะคุดทอมหัวจะเองมาไปไปสิบบาทในนั้นสบาย วนกำลังใจพดเลย่น่นี้้อบอกเื่อเดองเดี๋ยวอนบอกวากซิเจนบองไพแลรวพุดโอ้เก็งอลีได้พี่น้องเลยแนวหยอกอ้เ็ดมือน้ะระวังได้ระวังดินลุได้ระวังลิฟต์อยู่ประคองได้ระวังได้คอยบอกเราไน่บอกเธอเด้คอยบอกคอยสอนเราเอาเียอเมิกาบคลิปโทส ฮะใช่สิแกงโทรศัพท์เพื่อนเรืออะไรัอย่างนาแกงรือบาีมีเอซจ่านี่อกมาโบชยบอทึดเพงานว่ะมีต่ใ่หัวคอยด้วยชอยคอยไ่เนี่งใจพอทธอวิวปว๋ได้กรยามันนนอพบอเธดเนาะ อห้พแผลต้องชวยได้ที่น้องเลยเนี่ย่อยพแผลต้องชวยแม่พะวาพ่อแผคือขึ้นกินนี้พแผให้มากนี่มากนี่กอนว่ะ่อแผลแม่เนาะมากจเมื่อยเ้าก่าเปลี่ยนการเสียบจกปัดโชดยาปะนี่แหม่เสียบจุกเข่าคุดบ่เมื่อยเนาะคอยคุดคอยเฮ็ดคอยไปนี่แล้วมอยเมื่อยกัเปลี่ยนการเสียบชิถือกันโแ คอยขูดถอยเด้อคอยเอากำลังใจให้เด้อคอยขี้ขานชื่เสียจกแบบไรลองไปไปชื่อเสียจกกองแค่พูดว่าชืเสียองแค่พูดบุชนยาข่อยอมแพ้ได้พ่อยนะอ้้อมลอเข่อยลุยได้เนี่ยขอยลบ่ลุยง้อเปี่ยนกันคนละส่วนสองส่วนกันยังดีนะเนาะนี่หละกไอ้บุ๊มแนทีลงเห็ดพ่องกันได้เ้จะเอาเามเนาะแมน ไอ้คนลราพอแพทย์ลงช่วนนี่มันก็แบบนี้แหละการช่วยกันนะปั๊บให้มาชิปอีกนะบอลีก็ให้กำลังใจแม่นบาลดีให้กำลังใจหยุดรีได้บ๊มวัดได้ม่านเย็ดปัจจุกินนี่ก็ดีใจนะนีเนาะมันเป็นยังไงหินวะจะบอกว่าเสียบโจ๊กชวดยาหนะแต่มันเป็นงอนหินก้อนใหญ่แบบนี้มันละคดหมดได้เน่ยเออช้ำลูกหมังมันระเบิดนะระเบิดเบาลดีจะให้ใบแปะโอเคยตะกี้เห็นเนาะ ไอ้แก้มน้ำแกโดยเบิ้งลู่ป้วคนนี้คเป็นยังนี่นะเป็นยังซะแต่ในนี่ได้คเป็นยังนี่บยุยยบ่ขึ้นนะนี่เออเป็นเป้วล้มบ่แลในนี่คเป็นยังนี่เอาชวนเอาชวนเอาก่อนล้มบ่สบายเป็นคนตะกี้เออคนตะกี้ตกแต่กอน่อคนตะกี้หลายปีลคนแต่สมัยสม สมเป็นคนแต่น้องเปินให้เลือกคนแต่คุไปอยู่นหองใปแล้วไปคนไอ้ไเชียงนะดินพนกับาุอยู่พีอีกแล้วคอยก็อยู่บ้านกบเอาหนงมันแข่งดินโพนดินโพนนี่แข่งก็เ่ไม่ซื้อใด้คุแเ้าเจนบึ้มบึ้ม่ดินโพนนะดินโพนออนได้ออนออลุ่มไค่ดินโพนุดดินใดก็ต้องได้ใส่ กำลังบ่ได้เด้ออันนนี้ค่อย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 คุดนั่นแหละอให้ตัวน้อยมันต้องในใส่บัวบกทุดแหลกะห่อนช레이ช้ามันต้องห่อนช레이มันบุบออกมาเนอะพอเราแผ่นนี้วะหมูมีได้เพ่ยจะมีบัว่กหมูมีเฉียมในขั้นไปเจียมมันเก่าแห้งลุยไว้ลุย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 เอาไปซับแหเดลอแล้วมันเบี้ยวเลยเอาเราหนาบัวบกทุกคนเห็นทิ่บ่ออย่างเจ้าบัวบกทันได้คุดเจ้ามานสีถ่าหัวหญ้าสีชื่อ บอกกับไพได้แทกนี่นะเก่งไหก็แทกวัดแทกแม่นคุดครับแม่งเเจอระเบิดบทรุนเก็บกู้นี่ได้ยังเนาะไปอ่ได้ทันไปวิ่งไเนาะแตไพได้เนาะทหารตะกี้นันอยู่อันพาวินพาวินบ้านยังไรยูไซบ้านกาเบเตนันพาวินเป็นทหารหรือเป็นตำรวจบอกเป็นทหารเลยไปไปปั้มเมียเขาเลยยิงหัวเจ้าของนัน ปืนน้ากาตันตามตาตามตาหลดจนทัวขึ้นไปห้อยไว้อยู่ใต้ปลายไม้หมแม่นบ่ไปสิบะเห็นมาขอรูปแพทย์ช้อ,น,อนเจ้าโดยโดยโดยไปชิบะงานนี่ลึกเดี๋ยวเจ้าขึ้นมาก่อนละละอไดยขึ้นคนละเท่าบ่เลยแม่นไปย่านจกเจ้าไหนนี่คือบ่เทวดาูหนูกเท่เฮ่ย์เทเดาคนนู้กประตูประตูมองอะเราอยู่ในบ่ มัวัประตูเลยว่านเดินหาลูกมันตายขึ้นอขึ้นลงนลงพรมอน้นมันถือนย่านจกถือกันเขาคอยชวนคอยเฮ็ดคอยไปนั่นแล้วขุดูะนอยนองเยต้องรอบครอบน้ำมัดระวังเอาแล้วมันยังก็ดนใส่บุมบับบุมบับมาถึกมาแล้วมันข้้กันดี่ก็แกแม่นยากกันไห้เอา่อะไรแบนจะได้พากันไปหาหมอ มาลุกขี่ม้าท่าไปนะหมุนเฮ้งเป็นชิวามะลวดผมขี่มูมาท่าองค์ขี่มามาลวดนะบ่สาวใดีใจอยู่บ่จะได้ห้องน้ำนี่ฮะกะเบิ่งมันสิแล้ววะไอ้บ่เออกะแลี้วอยู่ดอกย่องมาเถิด่องมาเถิดไอเถิดเก่งจังเลยชูชูไอเถิดไอเถิดเก่งจังเลยเก่งเรากำลังเลี้งไง ขอให้กําลังใจบ่เทิดบ่แม่นโอ้ยสบายทางควมบเทิดกันเราก็ดีใจแล้วแคนบ่เว้ายากกับเราเาให้กินยางามก็บ่อยากกินเราก็น้อยใจลกินแล้วเลให้กินแหใส่ได้งามนะคือยังคือพี่นี่โอ้ยเจ้ายิงแวนเบิ่ง้ามหางามเบิ่งแ่พี่น้องงามๆๆผู้ใดเห็นก็ว่าเจ้างามแม่น cú đã thấy cái vợt trao ngang nhọ trao, tiền coi như này, cho nhẫn bạc bớt, này nhọ trao, ăn tiền trao, bỏ đó, cô đã xin nhọ trao, ăn tiền này sai, ngon à bố, ơ, bố vừa đã bỏ đó coi này, cái giày nguyên trao, bây giờ phải giết hoàng nam với lấy áo bỏ cái này sao nó ơn bà nào đây? Mà muộng Ủa mẹ? Yáng xanh Ai thơt sao nó thương ơn bà nào đây ai à thơt? Bà ai thơt? ơn bà muộng này nào đây? Mà muộn. Là ai hứa lộn đây Nên nào đây? Mẹ anh cô Mẹ anh Nhọ Nhọ Ồ ừ. ừ. nhọ? Ừ. Con có nhọ đi bà? <cười> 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 ออเ,อเออออกกันเถิดเลยอ,อ,อันนี้คุดมิสัยก็หนำมอ,อกบอ่อนี่เออตะก,กี้อยู่เพื่อนน้องนิงเนาะโอนี่ที่เพื่อ,อนชาวเอาเนาะเห็นบอ่อขึ้นว่านะหกแผ่นพลาห่าแผ่นดินเดี๋ยวนี้นะ่ะมี 5. 5. แปดแผ่นพาห่าแผ่นดินเลยเออแม่นบอ่อสบายเออเว้นนี่เห็นเวลามันแจง้ง เวลามันแจ้งนี่นันเดือนนี่นันกลางกลางเวนนี่น้ำบ่เห็นนี่มันอยู่พื้นดินเออดือนนี่กลางเวนนี่มันอยู่พื้นดินแล้วตะเวนตกพื้นดินแล้วเดือนอ๋อแบบนี้อันนั้ออน,นบ่เบอกระดอนนะถ้าเดือนครบกันเลยกับ,ก,บกับตะเวนแล้วเป็นอะไรคันทา,ากตืนตะเวนเขาเอ,อ้าวสร้สางบ,บอัันนน้บ่กระดอนไงมาลีอึ้งเลยบ่ปากจ๊กซองอย่างนั้นเลยค่ะว่าสิบตีนต้องตาอวบบริเวณ ชิปตีนสองตาสองตาห้าหัวบูเห็นห้าหัวผูเห็นโป่งกระเล่นปแมนนะ่ยังชาโปแมนบกงคตัวสั่งโปแมนไม่ยังชาถ้วยกันดูกันว่าสิเจ้าถ้วยสึกนะชิตีนเหนียวเนาะสองตาสองตาหาหัวเห็นกระปุกไม่น กะปูนาักอันนี้หมักหมอกกระปูกระปูเอ้ยสิตีนชองตาหาหัวบบเห็นสิบตีนชองตาหาหัวบบเห็นจักมันได้อันหนึ่งมันได้ลองมันได้จ้าแปดตีนแปนบวกใช่กล้ามมันเลี้ยบเป็นชิปเลยเนาะเท่าแปดตีนกับจักเลยกระปูเนาะเออแน่นเนาะสบายกระปูหัวบบเห็นจักแล้วมีหัวอย่งไรมีอะไรมีหัวปากปู มีปากไม่ปากแต่ว่ามันหัวบปใหญ่ปากมันก็อยู่พื้นนี่คันไม่ปากมันกิดจากแล้วผ้าผ้าได้ส่ะาผ้าผ้าได้สะมีหัวหรือเล่ามีผแท้ผาผ่าจากเละจากเล่นบ่ผ้าผ่าอยู่ดอนแดงนะล้วปูสบายปะจะขวมแท้เนาะจะไปเนาะงานขุดอน เป็นตุมบ่ราว่าวัดมันออกบ่อเนาะน้ำออกบ่อเะไรพี่น้องเนี่ยนี่ป็นเตถอะมันต้องเจอชึกนักนะมันคุดยากเนาะเธอเอเธอเจอชึกนักแม่นข้อยเฮ็ดไปแล้วขอยเฮ็ดไปเอากันได้มากระส่วนซอยเรามือเล็กแต่น้อยกละส่วนสองส่วนพวดกูมันก็พูดเริ่มแต่น้อยซอยกันควบจะทนเลยกั พยยาามูดเลยกับผู้หนึ่งขุดผู้หนึ่งลงส่วนเนาะเอาเดี๋ยวพอแผ่สีลงส่วนบัดนี่ไม่พอบมือตีนพอเถิดพูดกันอดีสบายแล้วเป็นห่วงสับตีนเจ้าของเด้อเราวะเราว่างเด้อเราวะน้องสบายเนาะเอ้ยสับตีนพอเท่าเนาะเท่าเนาะโอริโอ้ซื้อมาการไม่บอกโอรซื้อมาเตรียมไว้รอบครอบเนาะเก่งดีบ่าวโอรินี่รอบครอบตั้งอก่อน เือว uh, ่าท да> ุกเสิแหลมมันดีไปแล้วมันเดทังนองเลยไมุ่เกินน้อยปั๊บตัียเกินความพยายามอบเกินความพยายามเห็นว่าไออีกปวงแหงน้อยแหงเนาะแม่ายภาษากรอน่นะภาษากรอนลายอภาษากรอลายสบายผูได้ปลูกหัวทิใคนี่เจ้าว่าปลูกนะเพืเอห้าขึ้นเถิงสน่ะ สร้างว่าแท้บัดเนห็ดแบบนี้ก็เป็นสาบายว่าแท้เราบว่าเอาพี่น้องเออโอเคพี่น้องเนาะนี่แหละทางเบาเทิดและสาบายกำลังขุดคุมห้องน้ำพี่น้องเออเนาะจังไดก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อน้องแฝดในเดอ้อพี่น้องเอ้ก่อนอื่นก็นขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเดอ้อ